ก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาที่อ่าคลองประตูน้ำพระพิมลนะครับแถวแถวบางเลนนะครับ ก็วิ่งเลาะๆมาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับ หมายที่โคตรจะดีนะครับ มองดูแล้วมีตัวฮุบนะครับปลาก็น่าจะมีรอยนะครับ หมายนี้ดูแล้วน่าจะมีตัวแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะครับ เห็นมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตรงนั้นน่ะ เห็นไหมครับเพื่อนๆน่ะดำๆนะก็นึกว่าปลานะ
ผมครับ
หมานะครับ มันลงมาทำห่าอะไรวะเนี่ย โอเค ผมจะไม่สนใจมันละกันไปที่อื่น โอเค ตอนนี้ผมก็จะไปตกปลาแล้ว
และผมก็ได้นั่งตกอยู่พักเดียวเท่านั้นแหละครับ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะกินเลยนะครับ หรือมันไม่กินเลยนั่นแหละ ผมก็เลยทิ้งเจ้าน้องชายผมนั่งเป็นอึ่งอ่างอยู่ตรงนั้นน่ะ รอให้มันตกดูซิว่ามันจะได้ตัวไหม ส่วนตัวผมก็เดินไปข้างหน้าอีกสามโค้งนะครับ ก็เจอเข้ากับ นี่นะฮะ ห้างบนต้นไม้นะครับ ซึ่งใครทำไว้ไม่รู้นะครับ แม่งโคตรดีเลยนะครับ หน้าขึ้นมานอน หน้ากาแฟขึ้นมากินบนนี้เลยนะครับ ดูสิ โอ้โห บรรยากาศโคตรดีเลยนะ มองลงไปข้างล่างนะ ก็นั่งอยู่พักใหญ่นะ ก็ไม่มีตัวเหมือนเดิมนะครับ ต้องเปลี่ยนหมายอีกแล้วนะครับ
เลยอะ
โอเค ตอนนี้ผมมาอยู่ที่อีกคลองนึงนะครับ ถัดไปอีกหน่อยนะครับ ชื่อคลองอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนั่นนะผมก็มองลงไปนะ
ถือคันเบ็ดมาตีเหยื่อปลอมนะครับดูปลานิลลอย
โอ้โห ถือคันเบ็ดมาจะตีเหยื่อปลอมนะครับ
โอ้โหมันลอย
ปรากฏว่าเป็นฝูงปลานิลนะครับ
ไว้
ผมก็โยนเบ็ดทิ้งไปก่อนเลยนะครับ โอ้โห เห็นแบบนี้นะ เรียกน้องให้เอาปืนมาครับผม
ลอยเฉย
ระหว่างรอปืนอยู่นั้นผมก็ได้เล็งตรงอื่นไปด้วยนะครับก็ปรากฏว่ามันก็มีอยู่ประมาณ
ตัวใหญ่อยู่ด้วยนะ
สองสามฝูงนะครับ
ต่อปืนก่อนปืนกำลังเดินทางมา
โอเค ตัวไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับนั่นปืนกำลังเดินทางมา โอเค
สรุปแล้วก็ไม่ได้ปลาเหมือนเดิมนะครับ ต้องกระโดดลงไปงมเอาเองนะครับ ได้ทั้งหอยได้ทั้งปลาเลยครับทีนี้จบข่าว